พูดทอล์กโชว์ชนะระดับประเทศมาเรียบร้อยความใฝ่ฝันที่อยากเข้าวงการมาก
โชว์ระดับประเทศ
ค่ะ
ที่ไหนมี cast งานไปหมด
สมัยก่อนอะคือความที่อยากเป็นดาราแต่ดาราเวลาจะเป็นเนี่ยมันยากมากเราต้องไป cast มันก็มีเรื่องราวเยอะคือตั้งแต่ประกวดเราก็มีประกวดด้วยแต่ก่อนที่จะประกวดเนี่ยเราก็ไปเป็น extra ไปตบมือไปจ้างไปกรี๊ดในคอนเสิร์ตบุ๊คโกะทำมาหมดแล้วนะ
ตบมือ เออเออ
บุ๊คโกะทำมาหมดจริงๆแล้วก็มาประกวดเรียลิตี้ที่ช่อง7นี่แหละค่ะชื่อว่ารายการคุณลิขิตตอนนั้นเขาค้นหา
จำได้
ดาวตลก
ดาวตลกเพราะว่าคุณลิขิตเนี่ยเขามีค้นหาดารา ค้นหาแดนเซอร์ค้นหานางแบบ
เออ
เราดูมาหมดเนี่ยไม่มีอะไรเหมาะกับเราเลยจนกระทั่งมีคุณลิขิตค้นหาดาวตลกกรีชมากเพราะว่าเราเวลาอยู่กับเพื่อนอะ
เราตลก
เวลาเราพูดบอก ตลกจังเลยพูดตลกแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราพูดตลกแล้วคนอื่นจะตลกด้วยไหม
เออ เออ
เราก็บอกแม่ว่าแม่เดี๋ยววันนี้วันเสาร์เนี่ย8 โมงเนี่ยช่อง7เขาจะเปิดรับสมัครนะสำหรับเรียลิตี้เนี่ยเขาจะมีการรับสมัคร cast ว่าใครจะได้เข้ารอบมาบ้างเดี๋ยวแม่ปลุกเลยนะ8 โมงวันเสาร์นะเสร็จพอ8 โมงวันเสาร์เราไม่ตื่นแม่จำได้ว่า บอกว่าต้องมาปลุกลูกมาตื่นเดี๋ยวจะไปส่งที่ช่อง7แล้วบอกไม่เอาไม่ไปดีกว่าคนเยอะแน่เลยแม่ไม่ไปดีกว่าแม่บอกไปลูกแม่ก็ขับรถกระบะคันใหญ่มากส่งที่ช่อง7ตอนแรกเราก็ดีใจโอ้โหคนเยอะมากเลยแบบหลายร้อยคนมากเลยแล้วเรามองไปแบบอุ้ยเห็นแต่แบบมีตลกมืออาชีพที่เราเคยดูในทีวีนะ
อ๋อเหรอ
เขามา cast เต็มเลยอะแบบคนที่มีความฝันมากันเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าหรือเราจะกลับดีนะแต่ว่าจังหวะนั้นมาแล้วแม่กลับไปแล้วอะถ้ากลับปุ๊บต้องเสียค่ารถกลับแน่นอน
เออ
ไหนๆก็มาแล้วกินข้าวกองสักหน่อยแล้วกัน ก็กินข้าวกองนั่นแหละพี่พูดจริงๆเราก็กินข้าวกองสักหน่อยแต่พอสมัครปุ๊บเราก็รู้สึกว่าอ่ะเอาไหนๆก็มาแล้วเขาก็ให้เข้าไปเป็นกรุ๊ปเราก็เข้าไปจากรอบแรกคัดเหลือ60คัดเหลือ40จาก40คัดเหลือ20วันนั้นเลย
ติดไหม
ติดทุกรอบ
พี่บุ๊ก เธอฉันอยากรู้แล้วเธอต้องเตรียมอะไรมาไหมมันต้องเตรียมมุก
คือฉันน่ะเอาตรงๆอย่างที่พี่นุ้ยพูดถูกต้องเลยว่าเป็นคนที่มี character ชัดมากจะมีใครที่จะกล้าตัดผมหน้ามาและยาวเหมือนเบนซ์พอชิตาสมัยนั้น ฉันนี่แหละตัดผมทรงนั้นเลยถ้าเขาเห็นหน้าไม่ตลกไม่เหยียบเลยค่ะตอนนั้น
บอกว่าตลกตั้งแต่หน้าแล้ว
คือเห็นหน้าก็ตลกก็คืออีเด็กคนนี้แล้วเป็นเด็กด้วยอะแล้วมุกที่เล่นก็เป็นมุกปลาสลิด
เออยังไง
ที่รู้มุกนี้เพราะอะไร
ที่โดนใจกรรมการเลยนะ
ที่โดนใจเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมุกเนี้ยเราขายของในตลาดนัดพ่อค้าฝั่งตรงข้ามเขาเล่นเขาขายปลาทอดเราขายน้ำเราก็ฟังซื้อปลาผมปลาไม่มีปลาอะไรแบบปลาสลิดบางบ่อเราก็จำเลยอ๋อปลาสลิดบางบ่อเราใช่ค่ะหนูก็เอามาเล่นเลยฉันก็มาเติมบทนิดหน่อยวันนี้ค่ะหนูมาขายปลาสลิดบางบ่อค่ะบางบ่อก็อร่อยบางบ่อก็ไม่อร่อยค่ะ
ชอบกรรมการชอบ
แล้วกรรมการอะขำทั้งแขงทั้งหมดเลย แล้วก็ด้วยใจกรรมการเขาขำ spoil แล้วป่าวะ จนมาวันตัดสินเขาก็จะให้ทำคลิปวิดีโอ1คลิปกับทีมโปรดิวเซอร์ทีมครีเอทีฟแล้วก็มาตัดสินในรายการ
แล้วเราทำคลิปอะไรไป
หนูทำเป็นแบบ MV เกาหลีทำ MV เกาหลีขี่หลังพระเอกซึ่ง
เธอคิดเองไหม
ฉันคิดฉันบอกว่าหนูอยากเป็นนางเอกเกาหลีครับพี่แต่ตัวอยากกระช้างกระหมาตอนนั้นน่ะผลประกาศว่าเราเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้ที่2 ชีวิตตอนนั้นก็เริ่มพลิกเลยโดยการที่ไม่ทิ้งความฝันโดยการที่เราตามไปประกวดทุกที่พอประกวดคนก็จะได้เห็นแล้วก็จะมีโอกาสมากมายได้ฝึกงานในที่ที่อยากฝึก
ไปฝึกงาน
ไปฝึกงานที่ GTH ตอนนั้นยังชื่อ
ที่
GTH อยู่ไปฝึกงานเป็นแผนก PR เพราะเรียนจบสาขา PR
ฝึกจะได้เล่นหนังอะพ่อ
เฮ้ย
เล่นตัดสู้ฟุตคือตอนนั้นอะไป cast กับพี่จตุรงค์พี่จตุรงค์บอกมีบทหนึ่งเหมาะกับเองมากเลยแต่เองจะเล่นได้ไหมหนูก็บอกเล่นได้ค่ะอยู่แก๊งนางฟ้า แล้วต้องเห็นก้นต้องโดนแบบ มวยนารีกระชากเสื้อผ้าก็ยืนตูดแห้งที่ระยองประมาณครึ่งวัน เปิดเผยแบบเรือนร่าง แบบเซ็กซี่สาวเซ็กซี่ตอนนั้น หลังจากนั้นก็เป็นนักข่าวบันเทิง
และ นั่น
ปีแรกเนี่ยผู้ใหญ่ยัง ไม่เห็นเขาแต่ตอนหลังเนี่ยเราสองคนบุ๊คโกะก็เริ่มเข้าสู่วงการข่าวและเราสองคนถูกรายการเลือกไปอยู่รายการหนึ่ง
ใช่
ซึ่งเราสองคนเป็นพิธีกรสลับกันคนละสัปดาห์
คนละอาทิตย์
ทีนี้ผู้ใหญ่ EFM เริ่มเห็นทีนี้เราไม่ต้องบอกผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่บอกว่าเรียกบุ๊คโกะเข้ามา
ใช่พอ cast มา cast คู่กับพี่ต้นหอมพอ cast เสร็จปุ๊บมันตลกมากอ่ะเราเดินไปบอกโปรดิวเซอร์ว่าพี่วันนี้มันตลกมากจริงอ่ะหนูคิดว่าหนูจะต้องได้แน่ๆเลยพอพูดเสร็จรู้สึกแบบจุกในใจว่าทำไมเราถึงกล้าพูดแบบนั้น
กล้าพูดอย่างนั้น
เราดีใจที่ได้มีโอกาสได้ทำ demo กับบุ๊คโกะบุ๊คโกะทำได้ดีมากจริงๆดังนั้น เดี๋ยวเรามาร่วมงานกันต้นปีหน้าอะไรนะพี่นะ อะไรนะบอกเดี๋ยวบุ๊คโกะจะมาจัดรายการปีหน้ากรี๊ดเหมือนคนบ้าอยู่หน้าคอมดีใจมาก
แม่ได้ยินไหม
แม่นึกว่าดีใจว่าตุ๊ดโดนไฟดูดตอนแรก คือนึกว่ากรี๊ด อย่างเงี้ย
ค่ะลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจ
แม่รู้สึกไงตอนนั้น
แม่ก็เอ้ยนี่มันใช่ลูกเราหรือเปล่านะเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจเราก็ไปคุยให้เพื่อนๆที่ทำงานฟังว่าลูกเราได้เป็นดีเจได้เป็นนู่นเป็นนี่นะอ๋อสงสัยมีคนฝากมั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อด้วยตอนแรกเพราะแม่
ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ
เพราะว่าตอนที่ได้เข้าไปเป็นดีเจแม่ยังขายของตลาดนัดอยู่นะ
ไม่เชื่อ